เจอกันคลิปนี้ก็สืบเนื่องจากคลิปก่อนเด้อจ้า ประมาณตอนเพลนะทุกคนเนาะข้อยก็อ่อมกระดูกซี่โครงหมูอ่อนใส่กับหมักฟักเนาะจ้า ที่เพื่อนๆเหลียวเห็นอยู่นี่ก็คือกระดูกซี่โครงหมูอ่อนส่วนที่เหลือเด้อจ้าที่ค่อยมักแล้วค่อยกะว่าสิทอดไว้ให้ลูกชายกินแลงค่ะทุกคน คลิปนี้ข้อยก็ได้ถ่ายทำในเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกากว่าๆนะคะทุกคนจ๋า พี่น้องป้องปายกะเหลียวเบิ่งทรงผมของข้อยเด้อจ้าทุกคนจ๋าข้อยกำลังตื่นนอนใหม่ค่ะข้อยก็ฟ้าวมาทอดกระดูกซี่โครงหมูอ่อนไว้จ้า เพราะว่าตอนบ่ายสามโมงแลงข้อยก็สิออกไปนั่งตลาดไปท่าขายของค่ะทุกคน บ่ายสองกว่าๆเนาะทุกคนเนาะข้อยก็ส่งกาแฟกินไปจอกหนึ่งค่ะทุกคนจ๋าแล้วข้อยก็ติดแก๊สแล้วก็ทอดกระดูกซี่โครงหมูอ่อนที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่แหละจ้ามื้อนี้คลิปส่งงานของข้อยคลิปยาวกับสามคลิปนะคะทุกคน เสื้อสีชมพูตัวนี้ข้อยก็ถ่ายคลิปยาวไปแล้วคลิปหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวอีกคลิปหนึ่งค่ะทุกคนจ้าข้อยก็ใส่เสื้อตัวเก่าถ่ายจ้าข้อยก็อยากบอกมือใหม่เด้อจ้า คลิปนี้นะคะข้อยก็อยากแนะนำค่ะทุกคนจ๋า การใส่เสื้อตัวเก่าในสถานที่เก่าเฮาถ่ายคลิปมันก็สามารถทำได้ค่ะทุกคนจ๋าบ่ได้ผิดกฎนะคะคือจากมื้อนี้เนาะจ้าข้อยก็ใส่เสื้อสีชมพูตัวนี้เนาะจ้า คลิปแรกของข้อยก็สิเป็นคลิปที่ข้อยแกงหมักฟักใส่กระดูกซี่โครงหมูอ่อนแล้วข้อยก็หมักหมูค่ะทุกคน และคลิปที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ก็คือคลิปที่สองนะคะทุกคนจ๋าข้อยก็ยังใส่เสื้อตัวเก่าได้ค่ะทุกคนจ๋าแต่ว่าเนื้อหาของคลิปก็คือคนละเรื่องกันนะคะ ทุกคนจ๋าเนื้อหาในคลิปนี้ก็คือการเฮ็ดเมนูทอดกระดูกซี่โครงหมูอ่อนค่ะทุกคนจ๋ามันก็จะเป็นเนื้อหาการพากย์การบรรยายก็คือคนละเรื่องคนละตอนกันค่ะทุกคนจ๋าความเว้าเรื่องราวเวลาการทำคลิปเฮาเวลาปล่อยคลิปเฮากับคนละเวลากันจ้าดังนั้นเพื่อนๆมือใหม่เด้อจ้าบ่ต้องตกใจค่ะทุกคนจ๋าว่าเฮาสิใส่เสื้อตัวเก่าแล้วสิถ่ายคลิปบ่ได้ถ่ายไปเลยค่ะทุกคนจ๋าบ่มีปัญหาและก็บ่ได้ผิดกฎค่ะทุกคนจ๋าแค่เพียงว่าเฮาใส่เสื้อตัวเก่าสีเก่าเฮาก็สิบ่มีความแปลกความตื่นตาจากเพื่อนที่เข้ามารับชมค่ะทุกคน แต่ว่าให้ผิดกฎของ Facebook นะบ่ได้ผิดนะคะ เพื่อนๆจ๋าเฮ็ดไปเลยจ้า เมนูที่ค่อยนำเสนอตอนนี้นะคะ ก็เป็นเมนูทอดกระดูกซี่โครงหมูอ่อนค่ะทุกคน อันนี้ก็คือกระดูกซี่โครงหมูอ่อนส่วนที่เหลือจากการเฮ็ดแกงอ่อมใส่หมักฟักในช่วงตอนกลางวันเนาะจ้าทอดกระสิทอดกระดูกซี่โครงหมูอ่อนด้วยไฟกลางๆนะคะ ทุกคนจ๋ากระดูกซี่โครงหมูอ่อนใกล้สิสุกเนาะทุกคนเนาะค่อยกะเอากระเทียมทุบลงไปประมาณสามกีบค่ะทุกคนจ๋าค่อยกะคนไปคนมากลิ่นกระเทียมก็หอมหอมค่ะพี่น้องปองป่ายกลิ่นกระเทียมหอมมาเตะดังเลยจ้าค่อยกะสิบ่ทอดกรอบปานใดนะคะ ทุกคนจ๋าเพราะว่ามันกรอบแห้งแหละมันก็เคี้ยวยากเนาะทุกคนเนาะพี่น้องปองป่ายคลิปนี้ค่อยกะพากในเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบสามนาทีค่ะทุกคนจ๋าตอนนี้กับฝนอยู่บ้านของค่อยกะตกค่ะทุกคนจ๋ากะจักเสียงฝนแน่เสียงพากแน่เนาะคนเนาะผสมผสานกันไปค่ะทุกคนจ๋าเป็นจังไดก็สู้ๆค่ะทุกคนจ๋าฝนตกก็บ่มีปัญหาเนาะทุกคนเนาะขอแต่ว่าอย่ามีฟ้าเหลื่อมฟ้าดังมาค่ะทุกคนจ๋าคันฟ้าเหลื่อมฟ้าดังมาค่อยกะยัดคือกันค่ะทุกคน เมนูนี้ก็เฮ็ดง่ายๆค่ะทุกคนจ๋าเด็กน้อยก็มักค่ะทุกคนจ๋าลูกสาวของข้อยก็มักหลายค่ะเมนูนี้ค่อยทอดเรียบร้อยแล้วข้อยก็สิตักใส่จานแล้วข้อยก็เสียหากะละมังมากวบไว้ในเตาแก๊สค่ะทุกคนจ๋าข้อยก็ไปบอกพ่อบ้านของข้อยว่ากับข้าวของกินลูกควบไว้ในเตาแก๊สหันเด้อข้อยก็ไปเอื้อนบอกแล้วค่ะทุกคนจ๋าแล้วก็กำลังตักข้าวใส่กระสอบค่ะทุกคน คลิปนี้ข้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคลิปเข้ามาส่งกำลังใจให้ช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆของข้อยค่ะทุกคนจ๋าทั้งภาคคลิปทั้งเสียงน้ำฝนค่ะทุกคนจ๋าปีนี้ข้อยก็ว่าฝนดีนะทุกคนเนาะฝนก็ตกเกือบคู่มือค่ะพี่น้องปองป่ายเวียกทอดกระดูกซี่โครงหมูอ่อนกันแล้วละเด้อจ้าข้อยก็สิไปนั่งตลาดขายของยามมื้อแลงจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ